น้อยกินอีหยัง
ฝ้าย มาซิมอันนี้ซอยกูนะ กูไปซื้อจากกัน หน้าปากซอยแม่ค้าเขามาขายไหม
อีหยัง
เฉาก๊วย แซ่บเด้แต่กูก็ว่าแซ่บอยู่
กูเป็นกินหยังบ่ค่อยลงจังได๋กูเป็น
มันเป็นหยัง
กูเป็นสิฮาก
บ่ซิมแน่บ่
บ่บ่
คำเดียว มาซิมเบิ่งให้กูแน่ เพราะว่ากูสิซื้อไปฝากกันอีแม่อยู่บ้านนำ คันมันแซ่บกูสิซื้อไปฝาก
คำเดียวเด้อ
มาซิมเบิ่ง เดี๋ยวก่อนนะ ซิมคำเดียว
มาคำหนึ่งก็ได้
จนเบิด อีห่าเอ้ย กินหยังบ่ลงพะนะ ป้า ไปเบิ่งมัน มันกินบ่ลง
โอ้ย บ่แซ่บว่ะ
ก็เลยบ่ได้กิน แซ่บบ่ ไคแน่บ่
บ่ บ่แซ่บ
บ่แซ่บพะนะ กินจนเบิด เลย
มาแล้ว